ถ้าใครปฏิบัติอานาปานสติเนี่ย อานาปานสตินี่สมบูรณ์ย่อมได้สติปัฏฐานสี่นั่นแหละพระองค์ตรัสเอาไว้ เมื่อได้สติปัฏฐานสี่แล้วก็ย่อมได้โพชฌงค์เจ็ด เมื่อได้โพชฌงค์เจ็ดก็ย่อมได้วิชา วิชาก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าขึ้นมา เราต้องรู้เข้าใจผู้ภาวนาต้องเข้าใจว่าลมหายใจ คือกายใน ไม่ใช่มาจับเอาลมหายใจไม่เข้าใจความหมายอะไร ใช้ไม่ได้อย่างนั้น ต้องรู้ว่าลมหายใจนี่คือกาย ที่พระองค์ว่าเห็นกายในกายนั่นนะ เห็นลมหายใจวิ่งเข้าไปในกายหยาบ วิ่งออกมา วิตกดูลมหายใจ เข้ายาวออกยาว วิจารดูลมหายใจมันเข้ายาว ออกยาวมันเป็นยังไง ลมหายใจหยาบ ความรู้สึกเป็นยังไงวิจารดูอย่างนี้ ลมหายใจละเอียด ความรู้สึกเราเป็นยังไง ลมสั้นเป็นยังไง ลมหยาบเป็นยังไง แล้วก็พยายาม วิตกวิจารอยู่อย่างนี้ ไม่ให้จิตหนีออกจากลมหายใจ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติมันเสพกันอยู่อย่างนี้ เอาไปเอามา ลมหายใจจะเบาลง เพราะพระองค์เรียกว่ากายละหุ กายหมายถึงลมหายใจ กายละหุ เมื่อกายละหุ จิตก็ละหุ ความนึกคิดปรุงแต่งก็เบาลง ดูไปดูมาวิตกวิจารไปกายระงับ ลมหายใจดับลงกายระงับจิตระงับ กายกับจิตเนี่ยเขาเรียกว่า รูปธรรมนามธรรม เรียกว่าขันธ์ห้า เมื่อลมหายใจระงับดับลงมันจะบังคับ กายหยาบดับลงบังคับจิตความนึกคิดปรุงแต่งดับลง ก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจาก ขันธ์ห้า ได้เจโตวิมุตติสติปัฏฐานสี่ ก็คืออานาปานสตินี่แหละ บริบูรณ์เราก็จะได้สติปัฏฐานสี่ เพราะว่าสี่อย่างมันรวมอยู่ใน อานาปานสติหมดมันแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะ หมวดแรกก็เห็นกายในกาย หมวดที่สองก็เห็นเวทนาในเวทนา หมวดที่สามก็เห็นจิตในจิต หมวดที่สี่ก็เห็นธรรมในธรรมกายเวทนาจิตธรรม หมายถึงลมหายใจอันเดียวนะ ท่านเรียกคนละชื่อเฉยๆเห็นกายก็คือลมหายใจเข้า หายใจออก รู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาว ท่านตรัสเป็นภาษาบาลีว่าทีฆังวาอัสสะสันโต รู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาวหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง รัสสังวาอัสสะสันโต รู้ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้น ข้อที่สาม สัพพกายังปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง กายทั้งปวงหมายถึงลมหายใจกับกายหยาบ ข้อที่สี่ ปัสสัมภยังกายสังขารัง ทำกายสังขารให้ระงับดับลง กายสังขารก็คือลมหายใจเข้า เรียกว่าอัสสะสะ ลมหายใจออกเรียกว่าปัสสะสะ เมื่อลมระงับดับลง ลมตัวนี้ มันจะไปปรุงแต่งกายหยาบให้อยู่ได้ ถ้ากายหยาบไม่มีลมเข้าไป หมดสิทธิ์ ใช่ไหม ทีนี้ในลมหายใจนี่ มันก็จะมีจิตมีใจอยู่ในนี่ ถ้าเราจิตใจนี่ ลมหายใจนี่คือรูปธรรม รูปธรรม เข้าใจนะ คือกาย วิญญาณคือนามธรรม ลมหายใจนี่ท่านเรียกว่าวิญญาณ หรือเรียกว่ารูปธรรม นามธรรม หรือเรียกว่าขันธ์ห้า ผู้ปฏิบัติอานาปานสติต้องรู้จักอันนี้นะ ถ้าไม่งั้นสอบตก <laughs> ไม่สำเร็จ นี่ ดูไปดูมา ถ้าเรา พระพุทธองค์ตรัสแสดงเอาไว้ ถ้าระงับดับลมหายใจลงได้ กายหยาบก็ดับ วิญญาณ สังขาร จิตของเราก็ดับลง กายระงับ จิตระงับ หรือท่านเรียกว่าปัสสัทธิ จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เราจะมาดับขันธ์ห้าต่อหน้าต่อตาเราไม่ได้ พระองค์ตรัสอย่างนั้นนะ ไม่ใช่หลวงตา หลวงตานำไปปฏิบัติแล้วเนี่ย เห็นแล้ว ถ้าเราทำลมหายใจระงับดับลงทีไรก็ กายระงับนั่น จิตระงับ พอจิตละเอียดลง มันกายระงับ จิตระงับ คือขันธ์ห้าดับลง ขันธ์ห้าดับ ท่านเรียกว่าเจโตวิมุตตินะ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าในที่นี้คือลมหายใจกับจิต ตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีอารมณ์สอง รู้ รู้เฉยอยู่นี่ นี่ก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันพังบังพระนิพพานเอาไว้นะ มันหมุนอยู่อย่างนี้นะ เกิดตาย เห็นเกิดเห็นตายไหม ลมหายใจเข้าก็เรียกว่าเราเกิด เข้าใจไหมทีนี้ ออกมาพ้นปลายจมูกนิดหน่อย ตาย แล้วก็เกิดตาย เกิดตาย สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นต้องดับ นี่มันจะไปสงเคราะห์ไปรวมกันเข้าทีหลังนะ อันหมวดนี้เรียกว่า เห็นกายในกาย เห็นลมหายใจคือกายละเอียดวิ่งเข้าไปในกายหยาบ นึกออกนะ ก็เห็นกายในกาย ต่อไปต่อมา ทำไปทำมา ลมหายใจกำลังจะเบาลงเบาลง เกิดปีติสุขขึ้น โดยไม่มีได้ซื้อได้หาจากใคร มันเกิดมาเอง ต่อมาก็เห็นเวทนาในเวทนานี่นะ มันเกิดปีติสุข มันเกิดขึ้นที่ใจเรานี่นะ เรียกว่าเวทนาในเวทนา ต่อไปท่านก็ทำให้ทำเวทนาให้ระงับดับลง ปีติจะจางคายหายไป แล้วก็สุขก็จางคายหายไป ปีติสุขคือเวทนา มันจะดับลง พอมันดับลง เราก็เห็นสุขเวทนา ทุกขเวทนาเกิดขึ้น ต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆ ดูไปดูลมเข้าลมออกไป จะเห็นลมหายใจระงับดับลง ก็เห็นจิตเกิดขึ้น จิตนี่เป็นสังขารจิตนะ ไม่ใช่จิตแท้ใจเดิม มันมาเอาเวทนา เอาสุข เอาปีติมาประกอบจิต จิตจึงถูกปรุงแต่ง ท่านจึงทำเวทนาให้ระงับดับลง เมื่อเวทนาระงับดับลงก็จะเห็นจิต